เรียกว่า J Ventures กำลังพัฒนาในเรื่องของทั้งแนวความคิด การ adopt เทคโนโลยีมาใส่ในกลุ่มธุรกิจว่าทำอย่างไรที่ให้ JMART transform ตัวเองได้ เอาเป็นว่าถ้าประกอบร่างสำเร็จนะครับ JMART จะมี fundamental ที่เป็นดิจิทัลอันหนึ่งและสามารถทำให้ JMART กลายเป็นร้อยปี company ได้นะครับอันนี้คือความตั้งใจที่อยากจะทำ ก่อนอื่นอยากจะเกริ่นก่อนว่าจริงๆ J Ventures เนี่ยเปิดบริษัทตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ความตั้งใจของการเปิดบริษัทเนี่ยมันก็คือบริษัท Venture Cap แหละนะครับตามชื่อนะครับก็คือ ตัว J Ventures นะครับทีนี้การเป็น Venture Cap เนี่ยก็แปลว่าเราลงทุนนะครับ เพี <coughs> ยงแต่ว่าเราเป็น วี ซี เราเป็น Venture Cap ที่อยู่ภายใต้กลุ่ม JMART เพราะนั้นเราก็จะลงทุนอะไรก็ได้นะครับที่เอาเทคโนโลยีหรือสตาร์ทอัพที่เราไปลงทุนเนี่ยเอามาช่วยเสริมให้กับทาง JMART Ecosystem เขาดีขึ้น หรือภาษาง่ายๆ คือมาช่วยทำ digital transformation ให้ได้กลุ่ม JMART นั่นเองนะครับอันนี้คือหลักๆพื้นฐานในความตั้งใจตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทีนี้พอตอนปี สองพันสิบแปด <coughs> ก็เผอิญเราทำ ไอ ซี โอ นะครับแล้วเราก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเพราะนั้นเอาเงินมาก็เอามาสะสมกับกองทุนที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ไปพัฒนาตามแนวทางเช่นเดียวกัน ก็คือการสร้างเทคโนโลยีหรือการไปลงทุนในบริษัทนะครับเพื่อเอาเทคโนโลยีนี้มาช่วยให้ JMART ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ ทีนี้ <coughs> ก็เลยมองว่า หลักๆก็คงมี สอง อย่างก็คือสร้างเองนะครับกับไปลงทุน ทีนี้ไอ้ทั้งทั้งสองอย่างเนี่ยมาช่วยใน JMART ทำอยู่แค่ สอง เรื่องเองครับคือ JMART ทำอยู่ สอง เรื่อง JMART เขาทำเรื่อง retail เขาเป็น consumer retail คือมีร้านขายโทรศัพท์นะครับก็มีการตามเก็บหนี้นะครับก็มีซิงเกอร์อยู่นะครับเพราะนั้นก็เป็นการขายแบบ retail ทั้งสิ้นนะครับอีกอันหนึ่งเขาทำเรื่องของ financial นะครับเขามีบริษัทตามเก็บหนี้นะครับเขาทำ hire purchase นะครับเขามี ที่เป็น non bank อยู่นะครับก็คือทาง เค บี เจ ปัจจุบัน เพราะนั้น JMART ทำอยู่แค่ สอง เรื่องก็คือเรื่องของ commerce และก็เรื่องของ finance นะครับเพราะนั้นโดยบริษัทที่ทาง J Venture ไปลงทุนเพื่อที่จะสร้างระบบอะไรแล้วแต่เนี่ยเอามาทำแค่ สอง เรื่องคือเอามาช่วยเรื่อง commerce กับช่วยเรื่องของ finance นะครับทีนี้พอเรื่องของ finance หลาย ๆ คนก็พูดถึงเรื่อง fintech fintech นะครับศัพท์ fintech มันโตมาตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดเนี่ยตอนนั้น fintech พูดเยอะมากนะครับเเราก็เกิดมาแถว ๆ นั้น คนก็เลยเข้าใจว่าเราพยายามจะทำอะไรที่มันเป็น fintech ซะเยอะนะครับก็อันเนี้ยผมผมพูดจุดหนึ่งก่อน ตอนทำแรก ๆ เนี่ยคนเข้าใจว่า fintech มันจะมาจากแบงก์ส่วนใหญ่ แล้วจะกลายร่างเป็น fintech นะครับแต่ถ้าเราดูต่างประเทศจริงๆแล้วบริษัท fintech ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากแบงก์มันจะมาจากคนขายของ แล้วมาทำเป็นธุรกรรมทางด้านการเงินนะครับ JMART ก็ถูกเอ่อ categorize อยู่ในประเภทนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นมันแปลว่าความตั้งใจของกลุ่ม JMART เราก็อยากจะเป็น fintech นะครับพูดง่ายๆคือมี commerce มี finance สักวันหนึ่งเราก็จะเอา finance ไปสู่ commerce ก็อย่างเช่นพวก buy now pay later อย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าจะซื้อของขายของแต่เอากลไกการ finance มาอยู่ในกลไกการซื้อของขายของ ทั้งหมดนี้คือภาพลักษณ์ที่ JMART เขาพยายามอยากจะ transform ตัวเองไป นะครับ J Venture ก็รับหน้าที่ในการทำในเรื่องของ Digital Transformation ภาพนี้ของ JMART นะครับโดยการสร้าง แพลตฟอร์มเอง สร้างแอปเองนะครับหรือไปลงทุนในบริษัทที่มาช่วยเสริมแอปต่างๆ เหล่านี้ให้มันประกอบร่างได้นะครับอันนี้คือความตั้งใจ J Ventures ก่อน ในแง่ของ business model J Venture เนี่ยปัจจุบันที่มัน run อยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยประกอบเป็น สี่ pillar นะครับเป็น สี่ แท่งด้วยกันง่ายๆนะครับแท่งแรกคือการสร้างแพลตฟอร์มนะครับเราตั้งใจจะสร้างแพลตฟอร์มในการขายของก็คือ commerce เราตั้งใจจะทำแพลตฟอร์มในการทำ fintech นะครับก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Digital Lending Platform นะครับแพลตฟอร์มในการปล่อยกู้นะครับรวมถึงปัจจุบันเราจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องของ blockchain platform นะครับที่เราทำอยู่เยอะมากนะครับตระกูลนี้ทั้งหมดเรียกว่าตระกูลแพลตฟอร์มนะครับซึ่งผมเรียกว่าเป็น pillar ที่ หนึ่ง ของ J Ventures นะครับ pillar ที่ สอง ก็ตามวิสัยทัศน์เลยครับเราพอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราพยายามเอาสิ่งที่เราสร้างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มจะเป็นแอป หรือ Product ต่างๆ ที่เราสร้าง หรือ even จะเป็นฟังก์ชันบางอย่าง เช่นฟังก์ชันการเช็ค credit scoring ฟังก์ชันการ เค วาย ซี คนเนี่ยนะครับพวกนี้มันคือฟังก์ชันนะครับหรือระบบที่เราสร้างขึ้นมานะครับเอาตรงนี้เนี่ยไป transform ที่ JMART เพราะนั้น pillar ที่ สอง ก็คือเราจะมีรายได้จากกลุ่ม JMART นะครับในการที่เอาระบบเนี้ยไปช่วยให้ JMART แปลงร่างตัวเองให้มันเป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับนั่นคือ pillar ที่สองนะครับ pillar ที่ สาม ขยับมานิดนึงทำเหมือน JMART เลยครับแต่ว่าความเป็นแพลตฟอร์มมันไม่ควรจะอยู่เฉพาะในกลุ่ม JMART นะครับเพราะว่าพอเป็นแพลตฟอร์มมันควรจะให้หลายๆคนเข้ามาใช้ มันควรจะเป็น many to many คือหลายๆ คนใช้หลาย ๆ คนให้เข้ามาเจอกันถูกไหมฮะแพลตฟอร์มมันถึงจะทรงพลังนะครับเพราะนั้น เราสร้างแพลตฟอร์มแล้วไปให้ใน JMART ใช้แล้ว ลองพยายามไปให้กับหน่วยงานอื่นใช้ อันเนี้ย JMART เองเขาก็มี business partner เต็มเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันมี บี ที เอส อยู่นะครับที่มาถือหุ้น JMART แพลตฟอร์มเดียวกันเลยเนี่ยเราให้ในกลุ่ม JMART ใช้ เราก็ไปให้ในกลุ่ม บี ที เอส ใช้ได้นะครับนี่คือหัวใจสำคัญนะครับของบริษัทที่เป็น technology firm ปัจจุบัน สังเกตว่าทำไมบริษัท technology firm ปัจจุบันเขาให้ค่า พรีเมียมหรือค่า พี อี เขาสูงมาก เหตุผลง่ายๆ คือระบบเดียวกันเวลาเราเรา deploy ไป ห้า บริษัทอะต้นทุนมันไม่ได้วิ่งไป ห้า เท่านะครับทั้งที่โอกาสมันวิ่งไป ห้า เท่านะครับมันคือระบบเดียวกันมัน redeploy ได้ และจริง ๆ มัน redeploy เนี่ยดีเข้าไปอีก เพราะว่า Data มันเข้ามารวมศูนย์กัน ในแง่ของ Data เวลาเราเห็นมูลค่า Data เนี่ยยิ่ง deploy นอกกลุ่มนะครับให้ไปใช้ยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยต้นทุน economy of scale มันก็ต่ำนะครับแล้วก็ความรวมศูนย์ของ Data มันก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับนั่นก็คือ pillar ที่ สาม ก็คือว่า pillar ที่ หนึ่ง สร้างแพลตฟอร์ม pillar ที่ สอง ก็คือเอาแพลตฟอร์มทำในกลุ่ม JMART pillar ที่ สาม ก็คือไปทำกับ Business Partner ของ JMART นะครับหลาย ๆ อย่างนะครับทั้งองค์กรภาคเอกชน องค์กรที่เป็นเมืองต่าง ๆ หรือองค์กรภาคมหาลัย นะครับส่วน pillar ที่ สี่ pillar สุดท้ายเนี่ยเป็น pillar ของการลงทุนนะครับคือเราไปลงทุนแล้วก็หวังว่าไอ้บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยมันก็ตอบแทนมาให้เรา x บาทเราลง x บาท ตอบแทนมา สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับแล้วแต่เพียงแต่ว่า ผลของการลงทุนก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าพอเราไปลงทุนแล้ว เราตั้งใจว่าลงทุนบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Commerce และ Finance เราก็ต้องพยายามพาเขาเข้ามานะครับแล้วมาดูว่าเขามาช่วย JMART ได้อย่างไร หรือฟังก์ชันที่เขามีเนี่ยเขาประกอบร่างกับแพลตฟอร์มของเราได้อย่างไร อ่าอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับสี่ pillar ที่เราให้ฟัง ถ้าผมเกริ่นนิดนึงว่าในตอน สองพันสิบเจ็ด ที่ผม define ขึ้นมาเนี่ยครับว่ามันมี ห้า เทคโนโลยีที่มันจะช่วยให้ JMART ทำ Digital Transformation ได้ ห้า เทคโนโลยีก็ไล่เป็น A B C D E นะครับเอาจำง่ายๆนะครับ A ก็คือ เอ ไอ นะครับ B ก็คือทาง Big Data นะครับ C ก็คือพวก Credit Scoring นะครับถ้าเป็น D ก็คือ Blockchain ปัจจุบัน แต่มันย่อมาจาก Distributed Ledger Technologies นะครับและ E ก็จะเป็นสารพัด E นะครับ E Payment E เค วาย ซี E Wallet ต่างๆ ไอ้ห้าตัวเนี่ยที่ define มา เพราะนั้นไอ้ที่ลงทุนบริษัทต่างๆเนี่ยก็อยู่ใน ห้า ตัวนี้แหละ อย่างที่บอกว่าเราพยายามลงทุนไปเรื่อยๆ หลายๆ อันใช่ไหมฮะอย่างล่าสุดตัวตัวล่าสุดที่เราลงไปก็คือบริษัทชื่อ KogoPAY นะครับจริงๆ KogoPAY เนี่ยเขาทำเหมือนเราเลยนะครับเรียกว่าเขาทำตระกูล FinTech แต่ว่าเขาเป็นเหมือนพยายามจะทำเป็น digital banking นะครับ digital lending digital banking เนี่ยแต่เขาอยู่ในภาคยุโรปนะครับตัวบริษัท KogoPAY เนี่ยเเกิดที่อังกฤษนะครับแล้วก็ทำธุรกิจแล้วก็ขอ license ต่างอยู่ที่ทางยุโรปนะครับผมเข้าใจเขามี สองสาม license อยู่ทางยุโรปนะครับแต่เผอิญเจ้าของเป็นคนไทยนะครับเพราะนั่นเองคือเขาทำเรื่องของ Digital Banking นะครับ Digital Lending แล้วเขาก็ทำในเรื่องของ Money Transfer นะครับในเรื่องการการโอนเงินข้ามประเทศ เนื่องจากที่เจ้าของชื่อพี่กิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนไทยเนอะเขาก็เลยพยายามจะโอนเงินจากอังกฤษมาไทยจากไทยไปอังกฤษนะครับแล้วก็จะต่อท่อเหมือนกันว่าจากอังกฤษไปไม่ใช่ไทยละข้ามมาเอเชียอาจจะเป็นฮ่องกงสิงคโปร์หรือไปที่ญี่ปุ่นต่างๆนะครับมันก็เลยจะกลายเป็นกลไกในการทำ Money Transfer ข้ามมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็คล้ายๆจะเป็น Payment Gateway เล็กๆนะครับที่จะทำ Money Transfer แล้วก็ต่อท่อไปกับ Wallet อื่นได้นะครับแล้วตัว KogoPAY เขาก็มี license ที่เขาสามารถทำเป็น Saving Account ที่นู่นได้ เรียกว่าเป็นบริษัทที่ทำ Digital Banking ตามที่เราเข้าใจกันเลยคือเราเปิดธุรกรรมทางด้าน Banking ได้นะครับมีเงินฝากนะครับมีโอนเงินได้นะครับมีการปล่อยกู้ได้นะครับแต่ไม่ต้องมีสาขานะครับที่เราเข้าใจกันว่า Digital Banking เนี่ยก็คือทำธุรกรรมแบงก์นี่แหละนะครับแต่ไม่ได้เปิดสาขาเหมือน traditional bank นะครับเพราะนั้นเขาก็ทำที่ตลาดฝั่งนู้นยุโรปเกี่ยวอะไรกับเรานะครับจริงๆเขาทำเหมือนเรานะครับเกี่ยวกับเราใน สอง มุมนะครับมุมนึงเนี่ยบางทีของที่มันทำเหมือนตะกี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีมันคือเทคโนโลยีเดียวกันแล้วมัน redeploy เนาะบางอย่างที่เขาทำเช่นเขาก็ต้องมี wallet เราก็ต้องมี wallet เขาก็ต้องมี payment gateway เราก็ต้องมี payment gateway สักพักเขาก็ต้องไม่สักพักเรามีคริปโตแน่ๆสักพักเขาก็ต้องมีคริปโตแน่ๆเพราะคริปโตมันเป็นหนึ่งในกลไกของการทำในเรื่องของการโอนเงินในยุคข้างหน้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองคือเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน เราก็ดูว่าไอ้ที่เขาทำกับของเราของเราทำเนี่ยอะไรบางอย่างเขานำเราไปบางอย่างเรานำเขาเราก็ดูว่าใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่ทำแน่ๆอันที่สองเป็นการมอง cross border นะครับที่ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนปัจจุบันเนี่ยไม่เคยออกนอกประเทศไทย เพราะว่าลูกค้าเราอยู่ในประเทศไทย ผมชอบบอกว่าเรามีประเทศไทยเป็นที่ตั้งแล้วเราก็ยึดหัวหาดประเทศไทยว่าเราอยากจะเป็น fintech company นะครับ lending เป็นแค่ติ่งหนึ่งแต่อย่าลืมว่าเราเอาติ่งของ lending เนี่ยข้ามไปในโลกของ การซื้อขายของนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งสองติ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ lending นะครับหรือการซื้อขายของเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน border ในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วนะครับ ซอสของเงินอาจจะมาจากต่างประเทศก็ได้หรือ product มันอาจจะมาจากต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะนั้นเองคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทาง J Venture ทำ solution พวกนี้เนี่ยเราจะข้ามออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องไปสร้าง pattern เดียวกันเลยอยู่ต่างประเทศต้องไปขอ license เหมือนกันนะครับถ้าวันหนึ่งผมจะโอนเงินไปอังกฤษ ถ้าวันหนึ่งผมจะโอนเงินไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับผมคงจะต้องสร้าง ระบบเองไปติดต่อเองนะครับเอาไป payment gateway ทำเอง ซึ่งมันก็จะ repeat สิ่งที่ทาง KogoPay เขามี นะครับผมก็เลย เเลือกลงทุนใน KogoPay นะครับเพราะว่าตัวเขามี engine พวกนี้อยู่แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะข้ามออกไปข้างนอกนะครับเราก็จะมีท่อในการทำ international transfer ได้นะครับบวกถึงก็ไปในเรื่องของการ saving account อยู่ที่ยุโรปได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการ โอนเงินต่างๆนะครับหรือการ lending ต่างๆเนี่ยข้ามไปนอกประเทศเนี่ยก็ไปได้อันนั้นนี่คือความตั้งใจ เรียกว่าผมกำลังประกอบร่างอยู่แล้วกัน บางทีเราอาจจะนึกไม่ออกว่า KogoPay มาประกอบร่างได้อย่างไร อย่างที่ผมบอกว่า KogoPay มันดีของมันอยู่แล้วนะครับคือทุกตัวที่ลงทุนในสตาร์ทอัพเขาก็ดีของเขาอยู่แล้วเขาก็ทำธุรกิจของเขานะครับเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขานะครับเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับสองคือเราพยายามจะดูว่าระบบมาช่วยเหลืออะไรกันได้บ้างนะครับสามคือสิ่งที่สำคัญก็คือว่า พอเขาทำแล้วเราทำแล้วเราอยู่ใน landscape เดียวกัน เราเป็นฟินเทคเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่ สาม คือส่วนที่สนุกมากที่สุดก็คือว่าเรามา brainstorm ร่วมกันเออว่า what can you do what can I do J Venture ก็บริษัทก็สักประมาณ สี่ ปีนะครับมีอายุสักประมาณ สี่ ปี ถ้าเทียบแล้วจริงๆ เราก็ยังประกอบร่างอยู่เลย นะครับคนก็ยังไม่รู้ว่า J Venture ทำอะไร คือโดยชื่อมันเป็น Venture Cap มันคือบริษัทลงทุน แต่ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันเรากำลังสร้างอะไร อย่างที่บอกเรากำลังสร้างแพลตฟอร์มใหม่ หรือสร้าง fundamental ในแง่ของดิจิตอลให้กับกลุ่ม JMART เอาไปใช้เอาไปสเกลได้เรื่อยๆนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไร เรายังประกอบร่างกันอยู่เลยทุกวันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า J Venture กำลังพัฒนาในเรื่องของทั้งแนวความคิด การ adopt เทคโนโลยีมาใส่ในกลุ่มธุรกิจว่าทำอย่างไรที่ให้ JMART transform ตัวเองได้นะครับก็ยังสนุกสนานในการคิดสร้างแล้วทำให้ผิดและถูกผิดก็ได้ feedback ถูกก็เดินต่อนะครับมันจะวนกันอยู่งี้เรื่อยๆ เพราะนั้นคอยติดตาม J Venture ต่อไป ผมว่ามันยังค่อยๆประกอบร่างอยู่เรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าประกอบร่างสำเร็จนะครับ JMART จะมี Fundamental ที่เป็นดิจิทัลอันหนึ่งและสามารถทำให้ JMART กลายเป็นร้อยปี company ได้นะครับอันนี้คือความตั้งใจที่อยากจะทำ